เบาๆเบาๆ
เทน้ำมันเครื่องจำนวน1ลิตร ลงในฐานนะครับ อันนี้ ดินเบาใน ตวงออกมาในลิตรที่1นะครับจำนวน1ลิตร อัตราส่วนลิตรที่2นะครับ ในปริมาตรของลิตรที่2นะครับ ลงบน น้ำมันเครื่อง นะครับ การดูดซับที่ดีนะครับ อันนี้ยังเป็นอัตราส่วน2 ต่อ 1นะครับก็คือ ดินเบา2ส่วนนะครับกับน้ำมัน เครื่อง1ส่วนนะฮะ มันดูดซับแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะครับ ส่วนเรื่องกลิ่นนะครับของน้ำมันเครื่องเนี่ยฮะ ก็จะถูกดินเบาเนี่ยกลบลงไปนะฮะก็กลิ่นของน้ำมันก็จะออกมาน้อยค่อนข้างน้อยมาก นะครับอันนี้เราเทสใน เขาเรียกว่า location ที่ปิดนะฮะอากาศปิดนะครับฉะนั้น ดูแล้วกลิ่นก็ไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับนี่น้ำมันเครื่อง นะ อัตราส่วนที่2 ต่อ 1นะครับฮะจับตัว มันจะจับตัวเป็นก้อนนะครับ ก้อนเหนียวมากขึ้นแล้วก็ยัง อันนี้ลิตรที่3นะครับดินเบาลิตรที่3อัตราส่วน3 ต่อ 1ก็คือน้ำมันเครื่อง1ส่วนนะครับแล้วก็ดินเบา3ส่วน จะเห็นได้ว่าด้านล่างนะครับก็จะเห็นผิวสแตนเลสแล้วนะฮะแล้วก็ นะครับ เราลองมาดูนะครับ ค่อนข้างแห้งมากเห็นไหมครับนะฮะ ค่อนข้างแห้งมากเลยนะครับ นี่ฮะนะครับ แห้งจริงนะฮะก็ ถือว่าสามารถดูดซับได้ดีนะฮะแล้วก็ไม่มีค่าความลื่น